ทุกวันนี้รูปแบบการลงทุนมีให้เลือกอย่างหลากหลาย แต่เราจะเลือกลงทุนในอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่เพื่อให้มีเงินล้านกับเขาบ้าง ถ้าจะลงทุนแค่หลักร้อยจะมีโอกาสได้เงินล้านกับเขาบ้างไหม บอกได้เลยว่าถ้ามีความพยายาม มีความตั้งใจและมีวินัยเพียงพอ การมีเงินล้านไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพียงแค่ลงทุนวันละ100 บาทก็มีโอกาสได้เงินล้านกับเขาบ้างแล้ว แค่ว่าวันละ100 บาทเราจะเลือกลงทุนในอะไรล่ะ ถ้าจะเลือกแบบไม่อยากเสี่ยงหรือเสี่ยงต่ำมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นกับการฝากธนาคาร ซึ่งหากจะฝากแบบออมทรัพย์ ดอกเบี้ยปัจจุบันอยู่ที่ 0.25% เราฝากทุกวันทุกวันทุกวันต้องใช้เวลา 9,672 วัน หรือ 26 ปีครึ่งค่ะ เราก็จะมีเงินล้านบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราลองมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการลงทุนนะคะ มาลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งอาจจะต้องเริ่มลงทุนที่ 500 บาทเพื่อไม่ให้เสียโอกาส เราลองดูว่าหากเราสะสมเงินวันละ 100 บาท เป็นเวลา 30 วัน ก็จะได้เงินจำนวน 3,000 บาทในแต่ละเดือนสำหรับการลงทุนเดือนละ 1 ครั้ง หากเลือกกองทุนที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนประมาณ 3% ต่อปี เริ่มลงทุนตั้งแต่ตอนนี้อีกประมาณ 20 ปีก็จะมีเงินล้านบาทได้ แล้วจะเลือกลงทุนในกองทุนอะไร หากจะเลือกลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ด้วยยุคปัจจุบันโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนคงเป็นไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนในกองทุนผสมที่มีการกำหนดสัดส่วนการลงทุนก็พอจะช่วยให้โอกาสการลงทุนเป็นไปได้อย่างที่ตั้งใจ ยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในกองทุนเปิด BBLAM 25 ที่ลงทุนในกองทุนรวมอย่างหลากหลายและเลือกลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงไม่เกิน 25% แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าโอ้โหยังใช้เวลานานเกินไป และเราก็สามารถรับความเสี่ยงได้สูงกว่านี้ก็คงต้องมองหากองทุนที่มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น อย่างเช่นประมาณ 5% ต่อปี ด้วยเงินลงทุนเดือนละ 3,000 บาททุกเดือนทุกเดือน ก็จะใช้เวลาประมาณ 17 ปีครึ่งก็จะมีเงินล้านบาทมาไว้ในมือ การเลือกลงทุนในกองทุนที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนประมาณ 5% ก็ต้องมีส่วนผสมของการลงทุนในหุ้นพอสมควร ยกตัวอย่างเช่น การเลือกลงทุนในกองทุนเปิด BBLAM 55 ที่เป็นกองทุนรวมหน่วยลงทุน สามารถเลือกลงทุนได้อย่างหลากหลาย แต่สินทรัพย์เสี่ยงจะไม่เกิน 55% แต่ถ้าใครรู้สึกว่ารับความเสี่ยงได้สูงกว่านี้ อยากมีเงินล้านเร็วกว่านี้อีกสักหน่อย ก็ลองมองหากองทุนที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 8% ต่อปี ลงทุนเดือนละ 3,000 บาทไปเรื่อยๆ ไม่เกิน 15 ปีก็จะมีเงินล้านได้ส่วนการลงทุนที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนประมาณ 8% ต่อปี ยกตัวอย่างอย่างเช่น กองทุนเปิด BBLAM 100 ก็จะเป็นกองทุนรวมหน่วยลงทุนที่สามารถเลือกลงทุนได้อย่างหลากหลายกองทุนหลากหลายสินทรัพย์ ซึ่งสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงได้สูงถึง 100% ซึ่งสินทรัพย์เสี่ยงก็อย่างเช่น กองทุนหุ้นไทย กองทุนหุ้นต่างประเทศ กองทุนโครงสร้างพื้นฐาน สินทรัพย์ทางเลือกก็อย่างเช่นทองคำ ใครที่รู้สึกว่าโหทำไมถึงใช้เวลานานจังก็อย่าลืมค่ะ ว่าเราใช้เงินลงทุนเท่าเดิมโดยตลอด นั่นก็คือวันละ 100 บาท หรือเดือนละ 3,000 บาท ซึ่งหากในอนาคตเรามีรายได้ที่มากขึ้น หรือสามารถลงทุนเพิ่มเติมได้ เงินล้านก็จะมาถึงเราได้เร็วขึ้น ดังนั้นใครที่อยากมีเงินล้านเร็วๆ อย่าลืมว่าเราสามารถเพิ่มเงินลงทุนให้มากขึ้นได้ โอกาสในการได้รับผลตอบแทนต้องสูงขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเรารับความเสี่ยงได้สูงขึ้นด้วย ซึ่งต้องไม่ลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาทำความเข้าใจในหนังสือชี้ชวนให้ดีก่อนการลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ดังนั้นก่อนการลงทุนต้องรู้จักกองทุนที่เราลงทุนก่อนว่ามีนโยบายยังไง เรารับความเสี่ยงไหวไหมก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมว่าการไม่ลงทุนยิ่งมีความเสี่ยง เพราะเงินลดค่าลงเรื่อยๆ การลงทุนจึงช่วยให้มูลค่าเงินของเราไม่หดหายไป รู้แบบนี้แล้วอย่าเห็นว่าแค่เงินหลักร้อยจะเป็นเงินหลักล้านไม่ได้ เลือกลงทุนตั้งแต่วันนี้เพื่อเพิ่มโอกาสให้เงินของเราเติบโตเป็นหลักล้านในอนาคตค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนกับ BBLAM หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพ หรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้